Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมา แนะนำนะคะข้อสอบเข้า ม.หนึ่ง วิชาภาษาอังกฤษของโรงเรียนดังต่างๆนะคะ อันนี้คือข้อสอบของโรงเรียนสาธิตนะคะ ชุดที่หนึ่งค่ะ มาดูนะคะ เริ่มจากข้อหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะเป็นข้อสอบที่ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้นะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเขามีเอ่อ conversation มาให้เราดูนะคะ แล้วเราก็ ถามคำถามมาเราก็ตอบ อันนี้จะง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ดูตัวอย่างนะคะ มี paragraph คุยกันระหว่างลิซ่ากับแอนนี่นะคะ ข้อหนึ่งเขาถามว่า where Lisa going? ลิซ่ากำลังจะไปที่ไหนนะคะ เราก็ไปดูเลยค่ะ ชื่อลิซ่า ลิซ่าบอกว่า Hey, I'm going to the mountain tomorrow. พรุ่งนี้ฉันจะไปภูเขาแหละอ่ะเห็นไหมคะ เนี่ยเราดูเลยคำว่า going เห็นไหมคะ going to mountain ข้อหนึ่งค่ะ เขาบอก she's going to the sea เธอจะไปทะเล ข้อสอง she's going to the mountain เธอจะไปภูเขา ข้อสาม she going to the beach ไปชายหาด และข้อสี่ she going to the zoo ไปสวนสัตว์นะคะ ถ้าเจอข้อสอบแบบนี้นะ ตอบไปเลยค่ะว่าข้อสองค่ะ she's going to the mountain อ่ามาดูข้อสองต่อเลยนะคะ โจทย์เดิมนะ ข้อสองเขาถามว่า has she ever been to mountain? เธอเคยไปภูเขามาก่อนไหม อ่า เราไปดูเลยค่ะ ว่าคำถามนี้มันอยู่ตรงส่วนไหนของโจทย์ที่เขาให้มานะคะ เนี่ยอยู่ตรงตรงแอนนะคะ แอนถามว่า have you ever been to the mountain? เธอเคยไปภูเขามาก่อนหรือไม่ แล้วลิซ่าตอบว่าอะไรคะ No, I haven't เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องเป็นอะไรคะ no ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งข้อสองตัดทิ้งเลย เหลือข้อสามกับข้อสี่ แล้วเด็กๆคิดว่าลิซ่าน่าจะเป็นชื่อของผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ผู้ชาย <laughs> ผู้ชายไม่ใช่ ผู้หญิงเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่า no she hasn't ใช่ไหมคะ ตอบข้อสามจ้า เพราะว่าลิซ่าเป็นผู้หญิงเนาะคะ ใช้ she ค่ะ อ่า โจทย์เดิมเลยค่ะ ข้อสามนะคะ เขาถามว่า who is she going with? เธอไปกับใครบ้างนะคะ อ่า เราไปดูเลยค่ะ มีคำว่า going with going with อยู่ตรงบรรทัดที่ อ่า แอนถามว่า who are you going with? แล้วลิซ่าบอกว่า I'm going with Missus Wood and Ginger นะคะ ดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ choice ที่เขาให้มา มีข้อเดียวเลยที่ตรงกับโจทย์ที่เขาให้มานะคะ ก็คือข้อหนึ่งค่ะ Missus Wood and Ginger ถ้าเด็กๆเจอข้อสอบที่เป็นรูปภาพมาแล้วเป็นแบบบทความที่เขาคุยกันแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย ก็ดูนะคะว่า โจทย์ที่เขาให้มาเนี่ย มันอยู่ตรงจุดไหนของ พารากราฟที่เขาให้มาเราก็เอาตรงนั้นแหละค่ะ เป็น guideline ในการตอบนะคะ มาดูข้อ สี่ กันบ้างนะคะ A พูดอะไรไม่รู้นะคะ แล้ว B บอกว่า yes he has ค่ะ มาดู choice นะคะ ก็คือขึ้นบอกว่า has he ever driven a car เขาเคยขับรถมาก่อนไหมนะคะอ่าข้อ สอง has he ever driven a car ข้อ สาม has he ever drove a car has he ever driving a car เด็กๆสังเกตไหมคะว่ามันคล้ายๆกันหมดเลย ต่างกันที่ verb นะคะ ก็คือ driven เนี่ยเป็น verb ช่องที่ สาม นะคะ ก็คือ drive drove driven แปลว่าขับรถหมดเลยนะคะ มีการใช้ verb ช่อง หนึ่ง verb ช่อง สอง และ verb ช่อง สาม ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่านะคะ เราจะใช้ verb ช่องอะไรนะคะ ทีนี้ครูจะสอนเพิ่มให้นิดนึงนะคะ ก็คือการใช้ ever never already และก็ yet เนี่ย เราจะใช้ในกรณีที่มันเป็น uh, present perfect tense นะคะ แล้วหลักการใช้ของมันก็คือ ever never yet บวก verb ช่องที่ สาม นะคะ ก็คือถ้าอะไรก็ตามเนี่ยตามหลัง ever ตามหลัง never เนี่ยก็จะเป็น verb ช่องที่ สาม ตลอดเลย ยกตัวอย่างเช่น I've never seen before ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ก็ต้องตอบอะไรคะ ข้อ หนึ่ง ค่ะ he has ever driven a car นะคะ เพราะว่า driven เป็น verb ช่องที่ สอง ของคำว่า drive ซึ่งแปลว่าขับรถนะคะอ่าข้อ ห้า ค่ะ หลักการเดียวกับเมื่อกี้เลย have you จุดจุดจุด been to China นะคะ been เนี่ยนะคะเป็น verb ช่องที่ สาม นะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องดูว่าเราจะใส่อะไรลงไป มาดู choice ข้อ หนึ่ง ค่ะ eleven สิบเอ็ด ค่ะ even แปลว่าแม้นะคะ else แปลว่าอื่นๆนะคะ แล้วก็ ever แปลว่าเคยนะคะ เมื่อกี้ครูก็บอกแล้วว่า ever บวกด้วย verb ช่องที่ สาม นะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ สี่ ค่ะอ่าเจออีกแล้วนะคะ ถ้าเจอรูปภาพเป็นการคุยกันเป็น conversation แบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เราไปดูโจทย์กันเลยค่ะ A บอกว่า what are they going to do today นะคะ วันนี้พวกเขาจะไปทำอะไรกันอ่ะเราก็ไปดูที่โจทย์ที่เขาให้มาเลยค่ะ What are we going to do today นะคะ พวกเราจะไปทำอะไรกันวันนี้ แล้วแซมบอกว่า we going to fishing อ่ะเราก็มาดู choice เลยค่ะว่าข้อไหนนะคะ บอกว่า go fishing ข้อ หนึ่ง ค่ะ they are going to camping พวกเขาจะไปแคมปิ้งกันนะคะ ข้อ สอง they are going to study English พวกเขาจะไปเรียนภาษาอังกฤษกัน ข้อ สาม they are going to fishing พวกเขาจะไปตกปลา เพราะฉะนั้นตอบข้อไหนคะ ข้อ สาม ได้เลยนะคะ แต่ว่ามาดู choice อีกนิดนึงนะคะ ข้อ สี่ they are going to swimming พวกเขาจะไปว่ายน้ำนะคะ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็เทียบเคียงจากโจทย์ได้เลยนะคะ โจทย์บอกว่าไปช้อปปิ้งเราก็ต้องตอบว่าไป เอ้ย โจทย์บอกว่าไป fishing นะคะ คือไปตกปลา เราก็ต้องบอกว่าไปตกปลาค่ะ ข้อ สาม จ้า มาดูข้อ เจ็ด กันนะคะ โจทย์เดียวกับเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นการคุยกันระหว่างจินเจอร์กับแซมนะคะะมาดูเลยค่ะว่าเขาต้องการอะไรเนาะ A นะคะ ถามว่ายังไงนะคะ B ถึงได้ตอบว่า they will need a fishing pole and bait นะคะ พวกเขาต้องใช้เบ็ดตกปลาและเหยื่อนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ ถ้า B ตอบว่า need นะคะ เพราะฉะนั้น A ก็ต้องถามเกี่ยวกับ need นะคะ ต้องถามเกี่ยวกับความจำเป็นหรือความต้องการของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูที่ choice เขาให้มาเลยค่ะ ว่าข้อไหนมี need บ้างมีแค่ สอง กับข้อ สาม นะคะ ที่มีคำว่า need นะคะ ทีนี้ก็ต้องมาเลือกแล้วว่ามันเป็นข้อ สอง หรือข้อ สาม นะคะมาดูที่ข้อ หนึ่ง กันก่อนเลยค่ะ What are they going to do? พวกเขากำลังทำอะไร ข้อ สอง What will they need? พวกเขาต้องการอะไร ข้อ สาม Have they ever need a fishing pole? พวกเขาเคยใช้เบ็ดตกปลามาก่อนไหม และข้อ สี่ What do they like? พวกเขาชอบอะไรนะคะ เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าข้อ สอง กับข้อ สาม นะคะ แต่ว่าสังเกตไหมคะ ถ้ามีคำว่า have นะคะ have ขึ้นต้นคำถามนะคะ ก็คือเป็น yes no question นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นการตอบรับหรือปฏิเสธ แต่ว่า B เนี่ยบอกว่าเขาต้องการใช้เบ็ดตกปลาและเหยื่อ เพราะฉะนั้นเขาต้องถามว่าพวกเขาต้องการใช้อะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อ สอง เลยจ้า What will they need นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ แปด นะคะ เป็น conversation เป็นคำถามเหมือนกันเนาะ A บอกว่า What is she going to do today? วันนี้เธอจะทำอะไรหรอ B บอกว่าเธอ she is going to study English เธอจะไปเรียนภาษาอังกฤษ She needs ก็คือ she will need นะคะ เธอต้องการจะใช้อะไรนะคะ ไปเรียนภาษาอังกฤษต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ข้อ หนึ่ง ค่ะ a book and pencil a pencil หนังสือและก็ดินสอ ข้อ สอง a tennis racket and a tennis ball ไม้ตีเทนนิสแล้วก็ลูกเทนนิส ข้อ สาม a picnic basket and mat ตะกร้าปิกนิกและเสื่อ และข้อ สี่ a fishing pole and bait นะคะ เบ็ดตกปลาและเหยื่อ เพราะฉะนั้นไปเรียนหนังสือใช้อะไรคะอ่าถูกต้องค่ะ a book and a pencil ข้อ เก้า ค่ะ Mark is going to go camping. Mark กำลังจะไปแคมปิ้งนะคะ เขาต้องการอะไรบ้างนะคะในการไปแคมปิ้ง ข้อ หนึ่ง นะคะ He will need a fishing pole and bait ต้องการเบ็ดตกปลาแล้วก็เหยื่อใช่ไหมคะ จะไปแคมปิ้งเนาะ ข้อ สอง We will need a picnic basket and mat ตะกร้าปิกนิกและเสื่อ ข้อ สาม He will need a book and a pencil หนังสือแล้วก็ดินสอนะคะ ข้อ สี่ ค่ะ He will need a tennis racket and a ball ไม้ตีเทนนิสแล้วก็ลูกเทนนิส จะไปปิกนิกก็ต้องการ ถูกต้องค่ะ a picnic basket and a mat ตอบข้อ สอง จ้า ข้อ สิบ นะคะอ่าดูเลยค่ะ A ถามว่าอย่างไร B ถึงตอบว่า she going to go swimming นะคะ เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าให้ดูนะคะ ถ้า A ถามอะไร B ก็จะตอบแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูค่ะว่า choice ที่เขาให้มา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอะไรตรงกับที่ B ให้มาบ้าง ง่ายๆเลยนะคะ ดูที่ข้อ สาม นะคะ มีคำว่า going to นะคะ B ตอบว่าเธอกำลังจะไปว่ายน้ำ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องถามเขาก็ต้องถามว่าเธอกะกำลังจะไปทำอะไรถูกต้องไหมคะะจริงๆแล้วตอบข้อ สาม ได้เลยเนาะ แต่เราก็ไปดูคำแปลสักนิดนึงนะคะ ข้อ หนึ่ง นะคะ A ข้อ หนึ่ง ถามว่า what will she need เธอต้องการอะไรนะคะ ข้อ สอง นะคะ what will what does she do เธอทำอะไร ข้อ สาม what she going to do เธอจะไปทำอะไร และข้อ สี่ what does she have เธอมีอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอบว่า going to นะคะ เพราะฉะนั้นคำถามก็ต้องถามว่า going to ตอบข้อ สาม จ้า มาดูข้อ สิบเอ็ด นะคะ เจอแบบนี้อีกแล้วนะคะ เจอ paragraph การคุยกันอีกแล้วนะคะ ระหว่างเบ็ตตี้กับแอนไปดูคำถามเลยจ้า Where he coming from เขามาจากที่ไหนหรอ เราก็ดูเลยค่ะ มีคำว่า coming from อ่าเบ็ตตี้บอกว่า my uncle is going to visit me next week คุณลุงของฉันจะมาเยี่ยมฉันในอาทิตย์หน้า He coming from America by plane เขาจะมาจากประเทศอเมริกาโดยเครื่องบิน เพราะฉะนั้นตอบข้อนี้ตอบได้เลยนะคะว่าอเมริกานะคะ ข้อ หนึ่ง ค่ะ he is come from America ข้อ สอง นะคะ มาจาก he coming from Africa ข้อ สาม he coming from China จีนนะคะ ข้อ สี่ he coming from England มาจากอังกฤษนะคะ ถ้าเจอรูปภาพที่เป็นแบบว่าการคุยกันแบบนี้นะคะ ให้ดูได้เลยนะคะ ว่าเขาถามอะไรแล้วดูคำที่มันใกล้เคียงที่สุดนะคะ อย่างเช่นมีมีคำว่า coming from แล้วก็มาดูว่าโจทย์ที่เขาให้มาคำว่า coming from เนี่ยมันตอบว่าอะไรนะคะ อันนี้ก็คือตอบว่าอเมริกา ก็ตอบข้อหนึ่งได้เลยจ้าโจทย์เดิมนะคะ A ถามว่า what does he look like เขามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเหรอ เราก็มาดูพารากราฟที่เขาให้มานะคะ What does he look like แล้วเขาตอบว่าอย่างไรนะคะ เบตตี้บอกว่า he short and he has curly hair นะคะ เราก็ไปดูเลยค่ะว่า choice หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอันไหนที่ตอบว่า short and he has curly hair นะคะ ข้อ หนึ่ง he's tall and he has curly hair เขาสูงแล้วก็ผมหยิก ข้อ สอง he tall and he has short hair เขาสูงแล้วก็ผมสั้น ข้อ สาม he short and he has curly hair เขาเตี้ยและผมหยิก และข้อ สี่ he short and he has long hair เขาเตี้ยและผมยาว เพราะฉะนั้นข้อไหนตรงกับโจทย์ที่เขาให้มาที่สุดคะ ข้อ สาม จ้า he short and he has curly hair เขาเตี้ยและก็ผมหยิกค่ะ ข้อ สิบสาม นะคะ เป็นการถามอะไรนะคะ A ถามว่าอย่างไรนะคะ B ถึงตอบว่า she has short straight hair นะคะ เธอมีผมสั้นและก็ตรง อันนี้นะคะ แสดงว่าเขาต้องถามเกี่ยวกับอะไรคะ รูปร่างหน้าตาถูกต้องไหมอ่า มาดูค่ะ ข้อ หนึ่ง ค่ะ What does she do เธอทำอะไร ข้อ สอง How tall is she เธอสูงเท่าไหร่ ข้อ สาม How does she weigh เธอหนักเท่าไหร่ และข้อ สี่ What does she look like เธอมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ถ้าเขาถามว่า look like ก็คือต้องบอกว่าสูง ผมสั้นผมยาวหรือลักษณะภายนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อ สี่ ค่ะ ข้อ สิบสี่ นะคะอ่าอันนี้เป็นเรื่องของ ดับเบิลยู เอช question นะ A ถามว่าจุดจุดจุด girl is Max younger sister คือน้องสาวของแม็กอาต้องถามว่ายังไงนะคะ B ตอบว่า her younger sister is the girl with short blonde hair นะคะ น้องสาวของเธอก็คือเด็กผู้หญิงผมสั้นสีบลอนด์คนนั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้คำถามว่าอะไรนะคะ ถึงจะเป็นการบอกว่าอ่ะถามได้ตรงกับคำตอบที่สุดว่าบอกว่าเธอเป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็ผมสั้นสีบลอนด์นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ what อะไร อะไรคือน้องสาวของแม็กใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ ข้อสองค่ะ อันไหนหรือคนไหน คนไหนเด็กผู้หญิงคนไหนคือน้องสาวของแม็กหรอ ข้อสามค่ะ ใครคือน้องสาวของแม็ก และข้อสี่ค่ะ น้องสาวของแม็กคือของใครคือน้องสาวของแม็ก อ่าใช่ไหม ไม่ใช่เนาะ เพราะฉะนั้นอันที่น่าจะใกล้เคียงที่สุดก็คือ which ค่ะ คนไหนคือเด็กผู้หญิงคนไหนคือน้องสาวของแม็กนะคะ โอเคค่ะ ข้อ สิบห้า เลยจ้า อ่า ข้อ สิบห้า นะคะ โจทย์บอกว่า Ted has short curly อ่า Ted มีอะไรไม่รู้สั้นแล้วก็หยิกอะไรได้บ้างนะคะ ที่มันสั้นแล้วก็หยิกข้อหนึ่ง eyes ตาค่ะ ข้อสอง shirt เสื้อนะคะ ข้อสาม hair ผม และข้อสี่ shorts กางเกงขาสั้น ข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ อะไรที่มันจะมีลักษณะเป็นลักษณะสั้นและก็ผมหยิกได้นะคะ <laughs> แล้วก็หยิกได้นะคะก็คือข้อสามค่ะ hair ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะคือตัวอย่างข้อสอบของเข้า ม.หนึ่ง ของโรงเรียนสาธิต แล้วก็โรงเรียนดังต่างๆ ชุดที่ หนึ่ง นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งครูด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะครูก็จะมาแนะนำนะคะ ข้อสอบเข้า ม.หนึ่ง นะคะ ของโรงเรียนดังๆนะคะ ชุดที่ สอง ให้จ้า Thank you. Bye bye.